ต้อนรับเข้าช่องAernDaw Channel คน วันนี้เนื่องในวันวาเลนไทน์พี่เอิญก็จะทำการเซอร์ไพรส์พี่ดาว ด้วยของขวัญบางชิ้นบางอย่างทุกคน บางคน
Okay.
อาจจะให้เป็นตุ๊กตา ดอกไม้เงินอะไรเงี้ยทุกคน แต่นั่นมันธรรมดาเกินไป พี่เอิญจะทำ คลิปนี้เป็นคลิปแกล้งพี่ดาวล้วนๆนะทุกคน เนื่องด้วยพี่เอิญไปเห็นกล่องทองของพี่ดาวมา แล้วคราวนี้พี่เอิญก็เลยคิดว่าจะทำการนำเหรียญ2 บาทไปใส่ในกล่องทอง แล้วเอาไปเซอร์ไพรส์พี่ดาว ให้พี่ดาวคิดว่าพี่เอิญซื้อทองซื้อให้พี่ดาวในวันวาเลนไทน์นะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มปฏิบัติการ เตรียมของกันก่อนทุกคน ทอง ของพี่ดาวทุกคนที่พี่ดาวมันเก็บมันซื้อทองแล้วมันเก็บเอาไว้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการ ใส่เหรียญ2 บาทลงไปในนี้ทุกคน นี่มีหลายกล่องมากเลยทุกคน แต่พี่เนี่ยมีเหรียญ2 บาทแค่สองอันแค่2 เหรียญเดี๋ยวพี่จะทำเดี๋ยวกล่องเล็กนี่พี่จะใส่เหรียญ2 บาทลงไปก่อน นี่2 บาท4 บาท แล้วก็ กล่องใหญ่นี้เพื่อน น่าจะใส่เหรียญ5ดีกว่านะทุกคนนะมันใหญ่ดี นี่ทุกคน เดี๋ยวเลยทำการปิดฝาไว้ก่อนทุกคน นี่ มีถุงด้วยนะทุกคน นี่มีถุงเรียบร้อย เดี๋ยวเพื่อนจะทำการใส่ถุงก่อนแล้วเดี๋ยวเรา ไปเซอร์ไพรส์พี่ดาว ได้มาแล้วนะ3 ถุง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปรอดู reaction พี่ดาวกัน ว่าเมื่อเห็นของขวัญของพี่เอิญจะเป็นยังไงทุกคน
1 hour later.
ตอนนี้พี่ดาวมาแล้ว <laughs> อ่ะของขวัญเซอร์ไพรส์ <laughs> แล้วอ่ะมันเป็นอะไร
ของปลอมใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวมันบุ๊บ
ของเล่นใช่ไหม เปิดได้ยัง
เปิดเลยเออเลย
ของปลอมใช่ปะ
เปิดได้เอาออกมาให้หมดก่อน
หนึ่งถุงนะคะ สองถุงนะคะ สามถุง
ทำดีๆเดี๋ยวมัน แตก
เปิดได้ยัง
เปิดได้แล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
<laughs> ก็เนี่ยทอง2 บาท ก็นี่ไงทอง2 บาททุกคนเห็นไหมเออนะทอง2 บาท
อย่าได้อย่าหัวเข้าไป นี่ทุกคน เราได้4 บาทแล้ว ว่าแล้ว แท้แดน
5 บาทก็มีทุกคน
ตั้ง 5 บาททุกคน ทุกคนวันนี้เราได้7 บาททุกคน
9 บาท
ออก9 บาททุกคน9 บาท รวยแล้วรอบนี้ทุกคน สรรหาของมาเล่นจริงๆเลยดูมัน มันเอาถุงมาเล่น ของจริงไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวค่อยพาไปซื้อ ตอนนี้นางโกรธแล้วทุกคน
ไม่ได้โกรธสักหน่อย
เดี๋ยวค่อยพาไปซื้อ <laughs> เดี๋ยวค่อยพาไปซื้อของขวัญเขาสุดแสนพิเศษไหมไม่เหมือนใคร
ได้ตั้ง9 บาททุกคน โคตรเยอะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยพาไปซื้อ โอเคนะ โอเคไหม เดี๋ยวกิฟไว้หน่อย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย